สวัสดีครับพบกับช่อง Double TK นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแนวทางสายฟรีสำหรับเกม Tree of Savior Neverland นะครับ ก็คือถ้าเป็นแนวทางแบบสายไม่เติมหรือเติมน้อยหรือสายฟรีนะครับ ผมก็จะแนะนำให้เล่นเซิร์ฟใหม่นะครับ โดยเซิร์ฟใหม่จะประกาศนี่ครับดูจากอย่างนี้ครับประกาศ ส่วนใหญ่เซิร์ฟใหม่จะเปิดที่ประมาณ 10 โมงเนาะ UTC บวก8ถ้าปาเป็นเวลาไทยก็จะประมาณ 9 โมงนะครับ เวลาไทย เพราะว่าเซิร์ฟใหม่ นี่ครับ เพราะว่าเซิร์ฟใหม่มันสำหรับ เหมาะกับสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะถ้าเราเล่นเซิร์ฟเก่าๆเนี่ย เขาจะเวลนำไปไกลแล้ว และเกมนี้เป็นระบบเกม ล็อกเลเวลนะครับ ก็คือวันแรกเนี่ย สมมติเราจะเล่นเนี่ย เราจะได้เล่นแค่ถึงเวล 27 สมมตินะครับ เราจะไม่สูงกว่านี้ละ เราจะไปเวล 28 29 ไม่ได้แล้วครับ มันจะล็อกเวล 27 ครับ ถ้าเซิร์ฟเวอร์เก่าเนี่ย คนเขาก็จะไปเวล 44 เวล 42 หมดแล้วครับ เราเล่นเราจะ สู้กับคนพวกนี้ไม่ได้ แม้จะเป็น สายไม่เติมก็ตาม แต่ถ้าเซิร์ฟใหม่สายไม่เติมเราก็จะ สูสีกับผู้เล่นที่เติมครับ ต่อไปผมกดเริ่มผจญภัยนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมเล่นมาประมาณหลายวันแล้วเนาะ ตอนนี้มัน max ที่ เวล 44 เดี๋ยวผมจะเข้าไปอธิบายให้ครับ ตัวระบบเกมน่ารักนะ มีหลากหลายแนว เวลาเล่นจริงๆอาจจะประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ถึงเก็บกิจกรรมต่างๆหมดนะครับ ตอนนี้เข้ามาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนครับ นี่ครับ เห็นข้างล่างไหมฮะ เลเวลขนาดนี้ 43/44 คือตัวนี้ถ้าผมเลเวล 44 เมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะปลดล็อกเลเวลอีกที 47 ก็คือวันที่ 23 ครับ ก็อีกต้อง 2 วัน ก็คือ ผมจะไม่ได้เวลเกิน 44อะครับ นี่ครับ เกมนี้ก็ดีเนาะ เป็นระบบล็อกเลเวล สายฟรีเราคือเราเก็บของทุกอย่างนะครับ ทำกิจกรรมให้ครบทุกอย่าง ทุกสรรพสิ่งครับ กิจกรรมต่างๆก็คือดูจากโหมดนี่ครับ นี่ครับ มันจะมีทับๆอยู่ เก็บไม่ครบเนาะ หรือจะดูจากตรงนี้ก็ได้ครับ เครื่องมือ นี่ครับ โทรศัพท์ นี่ครับ เราเก็บครบตามนี้ เราก็ถือว่า ทำความสำเร็จแล้วครับ นี่ครับ เก็บทุกอย่าง เก็บทุกสิ่ง ถ้าเริ่มต้นเข้ามา อันนี้ผมเล่นเนาะ ก็เก็บกิจกรรม ก็เก็บทุกอย่างทำให้ครบนะครับ ครับ สวัสดิการต่างๆ ทำให้ครบหมดทุกอย่างนะครับ สายฟรี อันนี้ผมจะรีวิวเล่นนะครับ สมาชิก อันนี้จะเป็นรถไฟเนาะก็คือโหลดสินค้าเข้าไปครับ วันหนึ่งโหลดได้3อันเนาะครับ ถ้าเราของไม่มีเราก็ไปสร้างครับงานฝีมือ วันนี้ผมได้อะไรครับใบรับรองคุณภาพคุณสมบัติสูตรเด็ด สายฟรีก็ประมาณนี้ครับคือเก็บให้ครบทุกอย่างครับเดี๋ยวต่อไปผมจะเป็นการรีวิวในการเล่นเนาะครับ รถไฟก็คือเราจะมีขึ้นตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีมุมตรงนี้ข้างๆครับ6 7ตอนนี้เรามี1ชิ้นเราก็สร้างไปอีก6ชิ้น เริ่มต้นถ้าวันใหม่นะผมแนะนำให้ทำบ้านก่อนนะครับเข้าไปเคลียร์บ้านก่อน นี่ผมจะแนะนำรถไฟนะ อันนี้ครับข้างล่างก็บอกเขียนอยู่ครับ7ชิ้นแต่เราไม่มีหินเนาะเราต้องไปขุดแร่ครับ เกมนี้สนุกนะครับมีเลี้ยงฟาร์มมี ทำเครื่องมือหลากหลายเลยครับ มีแต่งตัวละคร มีการ์ดมีแมวนะครับ อันนี้คือรถไฟเนาะ ถ้าอยากรู้ว่าวันหนึ่งผมทำอะไรก็ดูจากคลิปครั้งที่แล้วนะครับว่า1วันทำอะไรบ้างผมก็จะอธิบายหมดเลย เห็นมุมซ้ายล่างไหมครับถ้าเราครบ6ส่งครบ6ลำเมื่อไหร่เราจะได้รถ ให้ส่งอีกพิเศษอีกคันหนึ่งนะจะได้ของเยอะมาก นี่ผมไปแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับจะมีแมวอันนี้ผมเพิ่งได้พูดแดงมาเมื่อวานเอง แล้วก็จะ ถ้าทองเวล2ถ้าแดงเวล1ก็สามารถเชื่อมโยงกันได้ครับเนี่ยลากได้ครับ ให้เผาตรงกันนะครับ จะแรงเลย นี่ที่เราส่งรถไฟเราก็จะได้ของเนาะ ครับ ตลาดผมก็แนะนำครับถ้าสายฟรีตลาดก็เข้ามาดูนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวก็ refresh ไป ส่วนใหญ่ก็ซื้ออะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็ดูไว้อย่างเดียวอันนี้ก็คุ้มนะอันเนี้ยเนี่ยได้20ใบผมว่าโอเคนะ ผมยังไม่ซื้อต้องเก็บไว้ก่อน หมวดต่างๆก็ใช้เวลาเล่นนะครับเมื่อกี้รถไฟเนาะคุ้มกันก็ต้องเดินเฉยๆนี่ครับเดินเฉยๆมันก็จะมีข้อมูลบอกวันหนึ่ง3รอบ ผลของแมวยักษ์ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน6นาที ได้พีได้อะไรครับ รอยแย่ก็ต้องแนะนำให้ลงให้ครบนะครับสำคัญเลยได้พีเยอะ อารีนาก็เล่นให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพวกนี้เปิด 10 โมงเวลาไทยเนาะ ก็เล่นได้ครบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบ้านนะครับ ครับที่บ้านนี้ผมปลูกเอาไว้ผมก็ปลูกเผื่อไว้ครับไว้สำหรับวันพรุ่งนี้แหละแต่ของมันจะเต็มนี่ครับ เหมือนเฮเดนะถ้าใครเล่นอ่ะนี่ผมขอยืมเกมหน่อยนะฮะ หรือเกมปลูกผักอื่น นี่ถ้าส่งก็ส่งได้ก็ส่งเลยนะครับ บ้านจะมีคนให้ส่งต่อวันนะครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีแมวเห็นไหมฮะแมว2ตัว ถ้าเราส่งแมวเราจะได้ของ นี่ผมไม่มีของส่งเนาะก็ไปเก็บ แมวจะได้ของอัปเกรดคลังนะครับ แมวอีกตัวเหมือนจะใช้ พืชเนาะครับ ปลูกไปเลยครับตอนนี้กำลังเล่นอยู่ครับได้ครับพืชมันโตเร็วครับ นี่ครับประมาณนาทีหนึ่ง บ้านก็ง่ายๆครับก็เก็บของให้ครบแต่ระวังคลังเต็มนะครับเก็บเสร็จก็ส่งไปครับ อันนี้ก็ใช้พืชเนาะเดี๋ยวผมรอพืชแล้วกัน นี่ครับ สร้างก็แนะนำให้สร้างตลอดเนาะเพราะว่าถ้าสร้างแล้วเนี่ยครับ ถ้าครบ500ชั่วโมงก็จะเปิด ของอันนึงครับ งอเก็บไปครับ ในหมวดบ้านก็จะมีนี่ครับร้านแต่งนี่ครับร้านทำชุด อุปกรณ์ทำชุดก็ตามนี้ครับทำรูปเลย แล้วสอบถามว่า ร้านทำชุดเนี่ย หาอุปกรณ์จากวัตถุดิบมาจากตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับสักครู่นะครับ ผมปลูกหญ้าแป๊บนึง นี่ผมได้เนาะผมก็ส่งคน ผมแนะนำให้ส่งแมวก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ส่งตรงนี้ครับต่อ นี่ครับ วัตถุดิบทำ พวกชุดเนาะครับ แนะนำก็ใส่ให้หมดทุกอันเลย ก็ปล่อยทิ้งไว้ครับ รับพัสดุผมก็กดเซ็นรับให้ครบเนาะ ต่อวันน่าจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ ข้างบนก็คือนี่ครับไว้เร่งเครื่องได้ ผมแนะนำเก็บไว้เร่งเฉพาะของที่รีบๆด่วนๆนะครับ อย่างเช่นผมเร่งไก่เนาะเนี่ยเร่งได้ เสร็จเลยเห็นไหมฮะทันที ตอนนี้เหมือนอาหารไก่หมด ผมก็สร้างไป หมดเลยหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ คือเร่งได้นะครับเร่งอาหารไก่ก็ได้นะครับ เร่งไป แต่ถ้าเร่งเสร็จแล้วเราก็เนี่ยครับรับเต็มสูงสุด 2,240 นะครับตอนนี้ เก็บของให้อาหารไป นี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวคนก็มาใหม่นะครับรออีกสักพักนึงวันหนึ่งส่งได้12ครั้งนะครับออเดอร์ เดี๋ยวก็จะมาอีก6คนก็ครบ12ก็คือทำให้ครบอะครับเนี่ยมาใหม่ละ วิ่งมาแล้วต๊อกๆแล้วครับ นี่ผมไปสร้างพืชแล้วเนาะ เพราะผมจะออกไปทำอย่างอื่นละ นี่ครับถ้าเราส่งได้เราก็ส่งไปก่อน มีอะไรส่งได้ก็ส่งโอ้นี่ผมส่งได้ครบเลย นะครับระหว่างนี้เราก็อย่างอื่นก็ผลิตไปครับ น้ำครับน้ำผลิต ไอติมนะครับ ครับเรียบร้อยผมออกแล้วนะออกจากบ้านแล้ว บ้านนี้สามารถอยู่ที่ไหนก็เข้าได้นะครับมันก็จะออกมาทันทีเลย เสร็จแล้วต่อไปผมแนะนำอีกอันหนึ่งก็คือไปกลุ่มอัศวินก่อนกลุ่มอัศวินหรือกริลนั่นเอง ผมแนะนำให้กลับดินแดนไปนะครับ นี่ครับกิจกรรมอัศวินก็จะดูนี่ครับภาพรวมสิ่งปลูกสร้างครับนี่ครับเราสามารถทำตามนี้ได้หมดเลยครับ อันนี้สามารถช่วยได้10ครั้งต่อวันนะช่วยกิล ระหว่างเดินก็ดูจากนี้ครับช่วยเหลือ เราสามารถส่งของให้เพื่อนได้เนาะ5ครั้งและสามารถขอได้เหมือนกันครับ5ครั้ง ขอเลยเนี่ย ขอเลย นะครับขอเสร็จมันก็จะไม่มีแล้วฮะ ส่งให้ได้นะครับมอบเลย รีเซ็ตได้นะครับ ผมมอบเลย ถ้าส่งเกิน5ครั้งก็สามารถส่งได้อีกนะครับแต่จะได้เป็นความช่วยเหลือแทนครั้งละ2วันหนึ่งก็30ความช่วยเหลือแต้มช่วยเหลือไปทำไรนี่ครับ ร้านค้า นี่ครับ ร่วมมือสามารถเนี่ยเก็บแต้มไว้แลกของได้ครับ ก็ดีนะผมแนะนำให้ถ้าช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือให้ครบนะครับ มีญาตินี่ด้วยครับแต้มต่างๆ อันนี้7วันนะ สัตว์เลี้ยงก็มีนะครับเผื่ออยากเปลี่ยนดูได้นะครับ นี่กลับมาช่วยนะครับก็กดไปเลยช่วย10ครั้งไม่มีอะไรครับ ที่สำคัญทำไมผมถึงเข้ามากิวก่อนก็คือนี่ครับเตาหลอมอุปกรณ์ วันหนึ่งเราสุ่มโชคเนาะได้ดี ดีถือว่าแย่เนาะตอนนี้ 1.5 เท่าอยู่ เราไปซ่อมบำรุงเตาหลอมก่อนนะครับ อันนี้ก็อัปเกรดเนาะการอัปเกรดก็คืออัปเกรดให้เท่ากันทุกขั้นนะครับ เป็นขั้น1ขั้น2ขั้น3เนี่ยครับอันนี้คือขั้น3หมดแล้วผมก็จะไม่อัพไอตัวขั้น2ให้ครบขั้น3นะครับ เพื่อปลดล็อกตรงนี้นะค้อนเนี่ยครับ อัพได้ทุกขั้นนี่มาเตาหลอมแล้วนะครับซ่อมก่อน อ้าวผมก็ผิดโอ้กดออกก่อนเลย เกือบแล้ว นี่ครับซ่อมเรียบร้อย แต่แล้วสามารถขอได้นะครับเตาหลอมสำคัญเลยขอเพื่อนได้ กดขอไปเลยครับ เพื่อเพิ่มความโชคดีของเรามากขึ้น ตอนนี้ 1.5 ถือว่าน้อยนะครับ ยังมีอะไรอีกกลุ่มสวิน หาเตาหลอมมารอไปก่อนวิทยาลัยก็สำคัญนะครับเนี่ยถ้าเราช่วยกิลเราก็จะได้แต้มมาเนาะ ไปอัปเกรดได้เนี่ยพลังเราขึ้นประมาณ300,000 กว่าแล้ว อันนี้สร้างอุปกรณ์นะผมก็ไปทันที เราสามารถดูชาร์ตอันดับนั้นนะถ้าสายเติมเขาก็จะไปไกลด้วยพลังเนี่ยฮะ เกือบ800,000นี่แค่วิสาทนะครับ ถ้าดูภาพรวมดูครับโหเป็นล้านแล้วครับ สายฟรีเต็มที่ได้แค่นี้ครับ 3-4 แสน ไม่มีทางมากกว่านี้ครับ เพราะสายเติมเขาสามารถเติมนี่ครับ กิจกรรมเนาะเนี่ยครับโปรโมชั่นเนี่ยสามารถเติมซื้อแพ็คต่างๆเนี่ย ทุกแพ็คอะครับ โหดมาก limited ด้วยครับเนี่ย เขาซื้อครบทุกอย่างนี่เขาก็โหดแล้วครับ มีทุกอย่าง ของเราต้องเก็บเรื่อยๆครับ อันนี้เตาหลอมเนาะเราสามารถสกัดแล้วก็ตีหลอมได้วันละ5 ครั้งครับ เพื่อไปเอาอุปกรณ์นี้ผมก็แนะนำต้องทำทุกครั้งนะ เอาอุปกรณ์ไปขุดเหมือง ตัดต้นไม้ ตกปลา หาผลไม้ครับ วันหนึ่ง5 ครั้งเราก็ทำแม็กเลย สีทองดีสุดสีม่วงลงมาครับ สีฟ้าห่วยสุด ถ้าได้สีฟ้าคือสีม่วงหรือเราก็ไปอัปเกรดนะครับ ไปอัปเกรดเครื่องมือเราเดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมมาตีให้ครบกัน นี่ครับอัปเกรดตรงไหนงานฝีมือปุ๊บ แล้วก็มา ตรงไหนว่า นี่ครับ แพ็กงานฝีมือแล้วก็นี่ครับอัปเกรด นี่ผมเลือกเอาสีฟ้าก่อนเนาะเผื่อสีทองผมร่วง ความทนทานร่วงหมด นี่เป็นเวล6แล้วครับ อัปเกรด ผมขอเลือกสีฟ้าก่อน ชุดเวล6แล้วครับ ช่างก็มีแม็กเหมือนกันนะครับนี่ครับดูจากตรงนี้ดูจากนี้ นี่ครับแม็กเหมือนกัน ตอนหนึ่งก็ผมก็แนะนำให้ตีให้ครบเนาะขุดเหมืองให้ครบ ผมพาไปทัวร์ดีกว่าว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้เหมือนขาดอะไรนะครับนี่เราก็ดูเนาะไอ้รถไฟอ่ะ นี่เราขาดหินเนาะแล้วก็กดช่องค้นหาไปรวบรวม นี่ครับอ๋อมันอยู่แมป2นะครับเดี๋ยวผมกลับไปก่อนที่ผมไปไกลเลย นี่ครับเดี๋ยวก็จะพาไปที่ว่า แหล่งที่เราสามารถขุดแร่ได้นะครับเมื่อกี้เป็นหินแร่เนาะ นี่ครับพาขุดแร่แล้ว เราก็สามารถกดขุดเหมืองได้เลย นี่อุปกรณ์นะครับ หมดพอดี ขุดทีเดียวหมดเลย ไม่ <laughs> เป็นไรหมดเราก็กดใหม่ ได้มาชิ้นเดียวหมดแล้ว ก็จะพาไปอีกจุดนะครับหรือเราจะเดินหาเองก็ได้นะ จุดนี้ไม่มีคนนะครับก็ขุดไป อุปกรณ์เราเปลี่ยนได้เนาะตามระดับเรา อาชีพงานฝีมือมันมี3อาชีพนะครับนี่ครับ มีนักปรุงอาหารนักแปรธาตุช่างฝีมือ ช่างฝีมือก็ทำเกี่ยวอุปกรณ์ทำต่างๆเนาะขุดแร่ตกปลาที่ผมบอกไป นักแปรธาตุก็สำคัญครับทำยาต่างๆนะครับทำสีย้อม แต่พวกนี้ก็ต้องใช้อุปกรณ์ช่างฝีมือนะครับ นักปรุงอาหารก็เหมือนกันครับแปลสำหรับเพิ่ม status ผมแนะนำ2อย่างเนาะนักแปรธาตุกับช่างฝีมือ แต่ทำไมส่วนใหญ่ช่างฝีมือจะเยอะครับ นี่ผมก็ตีไปครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับจากตรงนี้ถ้าตีไปชื่อเสียงจะเพิ่มนะครับและ EXP ก็จะเพิ่ม นี่ครับ387ปึ๊ดตีปึ๊บ ปึ๊ด เอ๊ะทำไมไม่เพิ่มเนาะสำหรับผมคิดว่ามันน่าจะ ตรงนี้มันใช้ต่ำนะหมายถึงว่า ตรงแผนที่นี้มันเวลต่ำกันไปแล้วตีเลยไม่ขึ้นละอันนี้ผมเดานะครับ ที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เดี๋ยวผมพาไปตีสูงๆเนาะเดี๋ยวผมขอตีตรงนี้ก่อน เพื่อทำตรงนี้นะครับรถไฟ นี่ครับรถไฟ ให้ได้7อัน ได้แล้วเนาะผมก็ตีเลย อ๋อลืมไปครับขุดแร่ไม่ได้เนาะคือสร้างมาได้นะครับชื่อเสียงก็จะเพิ่ม ใน87นี่เป็น102แล้วครับแต่ EP เราก็เพิ่มนะ ตอนหนึ่งมันก็จะแม็กนะครับ แม็กเสร็จมันก็ไม่เพิ่มแล้ว EP ข้างล่างครับ825อะไรเงี้ยครับ นี่พอเราได้ครบแล้วนี่ผมกดรับพัสดุก่อน พอได้ครบแล้วกดโหมดกดขบวนรถไฟส่งไปแล้วครับ เนี่ยส่งอีกอันนึงก็ครบ6ลำแล้วเนาะมันก็จะมีรถไฟพิเศษมากดข้างล่างอัญเชิญ นี่ครับรถไฟพิเศษเราก็ต้องส่งให้ทันภายใน2ชั่วโมงนะครับ แต่ผมมีของหมดละ สำคัญมากนะพวกนี้ต้องส่งให้ครบสายฟรีครับ เรียบร้อยเราก็จะได้นี่ไว้อัพ status เราเก่งขึ้นเยอะนะเนี่ยบวก650ถือว่าเยอะนะครับ ตอนนี้ตลาดเนาะถ้าผมหาของนะครับ ผมแนะนำให้ซื้อของทองนะครับ ของอย่างอื่นไม่ต้องไปซื้อนะถ้าเริ่มใหม่ เวล30ของทองไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับอดทนเก็บไว้เพื่อซื้อของ40นะครับ ตอนนี้ผมจะมาหาอาวุธที่ผม นี่ครับ คือการกดจองเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะได้ชัวร์เนาะเราต้องไปแข่งกับคนอื่น แต่ผมกดจองไปก่อน แล้วรอนับเวลาสำเร็จต้องรอนะครับว่าเราจะได้ไหม มันจะเป็นการสุ่มทุกอย่างนะครับ ต่อไป ก็ที่ผมบอกฮะต้องเข้าโหมดเล่นให้หมด ต่อไปจะเป็นผมพาไปนี่นะครับแมวยักษ์ขนของ ก็กดนี่ได้นะครับข้างๆนะครับรวมทีมแล้วก็ส่งคำขอไปเลยเนาะ ถ้ามีคนเล่นก็ได้ถ้าไม่มีถ้านานก็สร้างเองเลยครับ รวมทีมสร้าง แมวยักษ์ขนของก็วันหนึ่งได้เล่นครั้งหนึ่งสำคัญเนาะต้องเล่นให้ สู้กับแมวยักษ์ให้ทัน ภายใน6 นาทีจะได้ของที่ดีที่สุด ผมกดระหว่างรอเพื่อนกดไปท้าทายก่อนนะครับ เพื่อเราจะไปจุดที่ว่า เราไปลุยแมวยักษ์ได้ครับ ตอนนี้เพื่อน3คนเนาะต้องรอให้ครบก่อน นี่ครับมาถึงแล้ว จุดนี้ก็แมวยักษ์เนาะ สงสัยยังเช้าเกินครับยังไม่มีเพื่อนๆเลย ก็กดตะโกนมาทีนึงนะเพื่อนเรียกเพื่อนๆ skill ถ้าสมมติเพื่อนๆถามว่าถ้ามัน max level แล้วล่ะเราจะทำอะไรเราก็เล่นได้นะครับเราจะได้ EXP นั้น ก็สามารถมากดนี่ครับ แต้ม skill ขั้นหนึ่งเนี่ยถ้าเราได้ EXP เกินสามารถแลกแต้ม skill ได้เนาะ มาอัพ skill ต่างๆเนี่ยครับสำคัญเลยเนาะ อันนี้ไม่มีเพื่อนเลยนะ สงสัยยังเช้าอยู่ งั้นผมออกแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วนะครับ เนี่ย นี่ครับเราเข้าไปเลย <coughs> มันสามารถเข้าได้นะถ้ามันเพิ่งเริ่มไปวันนี้รอบ3แล้วนะครับ เนี่ยเราสามารถเนียนได้ แมวยักษ์สามารถซ่อมนะมันจะมีจุดซ่อมสะพาน2จุดถ้าเราเป็นช่างฝีมือเราซ่อมเลยจะได้รวดเร็ว เนี่ยซ่อมเลย ที่จริงไม่ต้องซ่อมนะครับนี่มันรอบ3แล้ว แมวล้ำแมวยักษ์เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3รอบ ก็คือเราต้องขนหีบให้แต่ละด้านเท่ากัน นี่รอบสุดท้ายแล้วเจอหมดแล้วนี่คือจบแล้ว ขาดอีก4แต้มเนาะ เกินยก เกินยก อันนี้น่าจะเกินเนาะผมออกก่อนเดี๋ยวผมกลัวไม่ได้ของ ผมมารีวิวใหม่ดีกว่า หลักๆก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวถ้าพวกอีเวนต์ต่างๆเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับสำหรับสายฟรี แนะนำก็เล่นให้กิจกรรมให้ครบทุกโหมดนะครับ ให้หมด max ทุกโหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าชอบก็สามารถกดถูกใจกดติดตามได้นะครับขอบคุณครับ